ได้เวลาพักเที่ยงแล้วมั้ย โต๊ะนี่โต๊ะสองสีแล้วนี่ หัวสองสี
ให้ไร
ตัวนี้ตัวกำนัน ตัวกำนัน
คัดใส่
เว้ยทมมากในผู้หนึ่งไทยคลิปอยู่ทมมากเลย เอา
ประเทศคือยังช่วงหลายๆว่ามันกินเขาขึ้นหน่อย
ตำบักทั่ว
ที่เห็นตรง
ทอดปลาดุกตำบักฮวง
ไป
แกงไก่
แจกไปพุ่นเบิดเลยดิ
ไปเสร็จจากงานลาดระบาดนี่งานหลวงแล้วว่า งานวัดงานวัด เนี่ยเสาหัวเสาหัว
พนักงานไป
พนักงาน พลังใบพลังใบ มากับป๋าชิน กับรถฟอร์ดรถฟอร์ด ฝังหัวฝังหัว ไม่หมดแล้วจังล้อม ล้อมหัวแล้วก็สิปลูกไม้ไหม โอ้บักเงี้ยวไง เสียดายเนาะ
แก้วหวาน
ไปพุ่นไปพุ่น เฮ้ยกองแรกเลยนี่ อ้อมไปพุ่นเลย อ้อมปลาเห็ดเพาะไว้ ล้อมปลาเห็ดเพาะไว้ เออ เขาเคยย่างเหยียบปูนครับโอ้ ก็เป็นแต่ย่างเนี่ย คุณไปมันก็แจกก็เหยียบโอ้ บอกเขาเนี่ย คนขับมันโง่โคตรละมันมาง่ายอยู่ ไปฮอดรถแล้วมา ไปรถแล้วนี่เป็นยังไง ไปไปไป
เดินหน้าไปเย็นเดินหน้าไปเย็นเดี๋ยวไม่มีนอกยางเดี๋ยวเว้ย เดินหน้าไปมันเข้ามันอยู่กับหอยมันอยู่ห้องแน่
ถอยเขาเนี่ยถอยเขาเนี่ย
ไปไปว่า
เออ
ให้เขาบอกเขา
ถอยเข้าไปแค่เดียว เราสิเดินแล้ว
เขาให้เขาบอกเขาขอเขาล่ะ
มา
เขาบอกให้เขาบอกไม่ได้ขอเขาเขาไปล่ะ
บ่ให้ว่าเดี๋ยวฝนตกซะ
ผมจะเอาเลย
ถอยเขามันจะหน้าเถียงก็ได้ ถอยรถทางเนี่ย
ของก็มาเปล่าเรา
ว่าพอดีเลยเนี่ย จอดดับเครื่องดับเครื่อง
ไปอยู่คนว่า เอาลงตรงนี้แหละ นี่ก็แบกไว้ตรงนี้ เขาก็แบกไปเรื่อยเลยเพราะต้อง
โอ้เล็กเนี่ย
ไม่ได้ให้มานั่งเด้อ มาแบกเสานี่ รถมาถึงแล้ว มาแบกเสาคนละต้นเร็ว
เอาแบกเสากันมันเนี่ย อีกจักต้นเนี่ยหนึ่ง สองสามสี่ต้น สี่ต้นสี่ต้น จักต้นนับดู เนี่ย มันนี่สี่ต้น แบกมาเกินบ่ไปยังเอาไว้ค่ำเนี่ย
ไปกินข้าวเด้อ เขาเจ้าว่าสิเที่ยงแล้วเหลืออีก3 นาที แม่นบ่
ช่วยจักแล้วคือสิกินตรงเนี่ยเป็นเบาหวานบ่
บ่เหลือ
<laughs>
สวมเข้าพี่
นี่แหละตั้งหยาบเดียวไว้ที่
หาหน่อไม้บ่ ไปพูดเที่ยวพ่อแล้ว
ทางรับไม่ได้ก็ต้นนี่ต้น
ซีไปแล้วสอง
บ่ทางผุ่นนะ
ทางหุ่นยังมาบอก ได้เวลาพักเที่ยงแล้วมั้ย โต๊ะนี่โต๊ะสองสีแล้วนี่ หัวสองสี
ให้ไร
ตัวนี้ตัวกำนันนะ ตัวกำนัน
คัดใส่
เว้ยทมมากในผู้หนึ่งไทยคลิปอยู่ทมมากเลย เอา
ประเทศคือยังช่วงหลายๆว่าไม่กินเขาขึ้นหน่อย
ตำบักทั่ว
ที่เห็นดงขนมอยู่นี่หลายๆ
ทอดปลาดุกตำบักฮวง
ไปเบิดแล้ว
แกงไก่
แจกไปพุ่นเบิดเลยดิ